ใครที่มีลูกๆเล่นเกมออนไลน์ต้องระวังลูกเพจ Drama Addict เตือนภัย เด็กสาวเล่นเกม Roblox และเข้าไปที่ commu แห่งหนึ่งใน Discord มีการชักชวนให้น้องทำร้ายตัวเองแล้วถ่ายภาพแผลมาอวดกันในกลุ่ม ขอให้คนในกลุ่มส่งภาพอนาจารไม่เหมาะสมรวมถึงภาพ fetish บางอย่างแชร์กัน
กัปตัน อย่าไปเล่นเกมนั้นนะลูก เห็นไหม อันตรายแค่ไหน
ครับแม่
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดี ว่าไง
นายอยากได้ Robux ไหม
ให้จริงหรอ
ให้จริงสิ
ให้เท่าไหร่อ่ะ
ให้เลย 5,000 Robux
เฮ้ย
สนใจเปล่า
สนสน ฟรีไหม
แค่ทำภารกิจง่ายๆเราให้เลย
อะไรอ่ะ
ก่อนอื่นเข้าลิงก์กลุ่มเราก่อน เข้ามาตามนี้นะ เข้ามาเข้ามา ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านสำหรับภารกิจที่จะได้รับรางวัล 5,000 Robux เมื่อทำเสร็จแล้ว ให้ส่งรูปมามีดังนี้ 1. เก็บกระสุน
เฮ้ยไหวชิว
2. เก็บเกราะ
ก็ง่ายนี่หว่า
3. ฆ่าคนในเกม 2 คน
ชิวเกิน
4. กรีดข้อมือตัวเอง
สุดยอดนักเรียนประถม เด็กชายธาราทิพย์ ราดาเรศวัยเพียงแค่ 11 ปี ได้รับรางวัลในการสร้างสรรค์เกมขึ้นมาจาก Roblox ที่ให้เพื่อนๆทั่วโลก ได้ทบทวนเนื้อหาการเรียนรู้ในวิชาคณิตศาสตร์ จนได้รับรางวัลชนะเลิศ
พอเห็นแล้วน่าชื่นใจนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับเกม Roblox ที่มีนักเรียนนั้นทำร้ายตัวเอง ในขณะเดียวกันก็มีเด็กไทยของเรา สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ สร้างประโยชน์ในด้านการศึกษาเก่งมากๆครับ
ลูกแม่เก่งจังเลยลูกใช้เกมทำเรื่องดีๆแบบนี้
ก็แม่บอกให้ระวัง ผมก็เลยออกแบบเกมให้มีประโยชน์ ให้แม่รู้ว่าเกมก็มีดีเหมือนกันนะแม่
อืมเก่งมาก
ผมต้องขอบคุณคำเตือนของแม่ในวันนั้น ที่บอกให้ระวังทำให้ผมมีวันนี้ได้ และผมเคยคิดว่าโซเชียลหรือพวกเกมต่างๆ มีไว้แค่เล่นสนุก แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่า ถ้าเราไม่ระวัง โซเชียลหรือเกม ก็อาจจะเป็นกับดักได้ แต่ถ้าเราใช้ให้ถูกทางนั้น มันก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีที่สุดเลยครับ
เยาวชนยุคใหม่รู้เท่าทันโลกโซเชียล